บ้านนาแชร์ข่าวสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ SME เช็คด่วน ศบศเคาะจ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาท พยุงจ้างงานนาน สาม เดือนนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ มติที่ประชุม ศบศเห็นชอบมาตรการหลังการเยียวยา SME หรือโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงาน SME สาม เดือนนะคะ จ่ายหัวละ สามพัน บาทต่อเดือน ให้สถานประกอบการ วันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสี่ มติที่ประชุม ศบศนะคะ เห็นชอบหลักการการจ่ายเงินเยียวยา SME สามพัน บาทต่อหัวต่อเดือน ให้กับนายจ้าง SME เพื่อประคองการจ้างงานนานเป็นเวลา สาม เดือนนะคะ นายธนากร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรี เปิดเผยภายหลังการประชุม คณะกรรมการการบริหาร สถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ วันนี้ ศบศเห็นชอบหลักการโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME เสนอโดยกระทรวงแรงงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงาน ตลอดจนสร้างความแข็งแรงให้แก่ธุรกิจ คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการเยียวยา SME มีดังนี้นะคะ หนึ่ง จะต้องเป็นนายจ้างภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคม สอง มีการจ้างงานลูกจ้างสัญชาติไทยไม่เกิน สองร้อย คน สาม ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ สี่ รับเงินอุดหนุนในเดือนที่ หนึ่ง ถึง สาม ตั้งแต่พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ถึงมกราคม สองห้าหกห้า นะคะ เงื่อนไขการจ่ายเงินอุดหนุนเยียวยา SME หนึ่ง รัฐบาลจะจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อส่งเสริมและรักษาการจ้างงานให้แก่นายจ้าง เพื่อรักษาการจ้างงานในอัตรา สามพัน บาทต่อลูกจ้างสัญชาติไทยต่อเดือน สอง ลูกจ้างไม่เกิน สองร้อย คน สาม จ่ายเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ เป้าหมายโครงการเยียวยา SME หนึ่ง เพื่อรักษาระดับการจ้างงานลูกจ้างสัญชาติไทยในธุรกิจ SME ที่มีลูกจ้างไม่เกิน สองร้อย ราย ที่มีสถานประกอบการจำนวน สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แห่งนะคะ สอง จะสามารถรักษาการจ้างงานลูกจ้างได้จำนวน ห้าล้านสี่หมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนนะคะ โดยเงินอุดหนุนจะคำนวณตามยอดการจ้างงานจริงของทุกเดือน พิจารณาจากจำนวนลูกจ้างที่นำส่งเงินสมทบประกันสังคม จากระบบประกันสังคม โดยจะจ่ายเงินอุดหนุนทุกวันทำการสุดท้ายของเดือน ทั้งนี้นายจ้างจะต้องรักษาระดับการจ้างงานไม่ต่ำกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า ในระหว่างเข้าร่วมโครงการ และหากนายจ้างไม่สามารถรักษาระดับการจ้างงานให้ไม่ต่ำกว่าร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนในเดือนนั้นนะคะ ขณะเดียวกันกรณีนายจ้างมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นจากยอดการจ้างงานณวันเริ่มโครงการ จะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มตามจำนวนการจ้างงานจริง โดยนายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของแต่ละจังหวัดตามประกาศคณะกรรมการค่าจ้าง ของจังหวัดนั้นๆไปนะคะ